สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ โดยวันนี้จะเป็นเรื่องของกรุ๊ปเลือด ตอนกรุ๊ปเลือดบอกนิสัย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คนกรุ๊ปเลือด เอ ผู้ไม่ชอบทะเลาะกับใคร บุคคลที่มีเลือดกรุ๊ป เอ นั้นเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง จึงไม่ค่อยโต้เถียงหรือแสดงความคิดเห็นขัดแย้งกับใคร เพราะเชื่ออยู่เสมอว่าความคิดของตนเองนั้นถูกแล้ว จึงไม่ต้องไปขอความคิดเห็นจากใครอีก แต่ก็ยังดีที่คนกรุ๊ปเลือด เอ ส่วนมากจะเป็นคนที่เอาใจเก่ง เห็นใจและตามใจคนอื่นเสมอ ดังนั้น โอกาสที่จะพบว่าเขาไปทำให้ขุ่นข้องหมองใจนั้น จึงไม่ค่อยได้ปรากฏให้เห็นบ่อยนัก แต่คนกรุ๊ปเลือด เอ ก็มีข้อเสียอยู่บ้าง ตรงที่เป็นคนขาดความคิดริเริ่ม ซึ่งหากเป็นชายที่บังเอิญได้หญิงฉลาด ทำงานเก่งมาเป็นคู่ครอง ฝ่ายหญิงจะรู้สึกผิดหวังในตัวเขาอยู่บ้าง แต่สำหรับชาวกรุ๊ปเลือด เอ ที่เป็นหญิงแล้ว ลักษณะเช่นเดียวกันนี้ก็อาจจะเป็นผลดีสำหรับเธอ เพราะทำให้เธอกลายเป็นแม่ศรีเรือน ถนัดในการดูแลบ้านช่อง ปรนนิบัติสามีอบรมบุตรหลาน เรียกว่าเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติของแม่บ้านนั่นแหละครับ แต่มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งสำหรับหญิงเลือดกรุ๊ป เอ นั่นก็คือ ในเวลาที่หัวใจของเธอมีความรักนั้น เธอจะรักชนิดทุ่มเทให้หมดทั้งสี่ห้องหัวใจเลยทีเดียว แต่ถ้าเมื่อใดที่น้ำผึ้งเปลี่ยนรสจากหวานกลายเป็นขม เธอก็พร้อมที่จะสลัดคุณออกไปจากหัวใจอย่างคนที่มีความเข้มแข็ง เพราะสำหรับเธอแล้ว ให้เจ็บปวดปางตายเสียยังจะดีกว่าต้องมางอนง้อขอให้ใครเมตตาสงสาร นอกจากเป็นคนมีอารมณ์รุนแรงแล้ว สตรีเลือดกรุ๊ป เอ ยังเป็นคนที่รักสวยรักงาม ชอบแต่งตัว แถมยังมีรสนิยมดีเสียด้วย คือสวยอย่างคนมีระดับว่างั้นเถอะ คนกรุ๊ปเลือด บี มีนิสัยร่าเริงเป็นสัญลักษณ์ ตามตำราท่านว่าผู้ที่มีเลือดกรุ๊ป บี นั้น จะเป็นบุคคลที่พร้อมจะหัวเราะได้ทุกเวลา เพราะมีนิสัยร่าเริง รักอิสระเสรี ตามใจตัวเอง ไม่แคร์ต่อสายตาประชาชีว่าใครจะหมั่นไส้ใครจะค้อนก็ช่าง ฉันพอใจเสียอย่างใครจะทำไม เพราะฉะนั้น คนกรุ๊ปเลือด บี จึงชอบทำงานประเภทวันแมนโชว์ คือไม่นิยมเข้าหุ้นกับใคร ลักษณะนิสัยของคนกรุ๊ปเลือด บี นั้น สามารถจะเป็นศิลปินหรือนักประพันธ์หรือผู้สื่อข่าวที่ประสบความสำเร็จได้ หรือหากจะทำงานในองค์กรใหญ่ โอกาสจะเป็นผู้บริหารก็มีอยู่สูง ทั้งนี้ก็เพราะเขาเป็นคนเด็ดเดี่ยว ใจกว้าง และกล้าแสดงความคิดเห็นอย่างไม่หวั่นเกรงผู้ใด ผู้ชายในกรุ๊ปเลือด บี จะเป็นคนประเภทสังคมเก่ง มีเพื่อนหญิงเป็นโหลๆ แต่อย่าคิดว่าเขาเป็นคนไม่จริงใจกับความรักล่ะ เขาจริงใจมากเลย แต่เสียนิดเดียวคือเขาจะจริงจังไปเสียทุกคน เนี่ยสิถึงจะเป็นปัญหา ส่วนผู้หญิงที่มีเลือดกรุ๊ป บี นั้นก็เก่งไม่แพ้ผู้ชายเหมือนกัน คือหัวใจไม่เคยว่าง ชอบเข้าสังคม ไม่แคร์เสียงนกเสียงกา แต่ถ้าเธอลองปักใจรักใครสักคนแล้วก็ ใจเธอจะแน่วแน่มั่นคง ไม่มีวันเสื่อมคลายเชียวละ แต่แย่หน่อยนะ ตรงที่เธอเป็นคนชอบเพ้อฝัน รักความหรูหราฟู่ฟ้า ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของขนบธรรมเนียมประเพณีเท่าใดนัก แถมเป็นคนเอาอะไรก็จะเอาให้ได้โดยไม่สนใจว่าจะต้องแลกเปลี่ยนด้วยอะไร เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจที่บางครั้งเจ้าหล่อนถึงขั้นขายเพื่อนหรือไม่ก็ขายตนเอง เพียงเพื่อยกตัวเองให้ไปถึงจุดสุดยอดตามที่ต้องการ คนกรุ๊ปเลือดโอ มีความสุขุมเยือกเย็น อันที่จริงนิสัยทั่วไปของคนกรุ๊ปเลือดโอก็คล้ายนิสัยของผู้ชายทั่วๆไปนั่นแหละ คือมีความสุขุมรอบคอบ ตัดสินใจด้วยเหตุผล เชื่อมั่นสมองมากกว่าหัวใจ ไม่ชอบเพ้อฝัน และค่อนข้างไปทางวัตถุนิยมหน่อยๆ ดังนั้น คนที่มีเลือดกรุ๊ปโอจึงมักเป็นบุคคลที่มีงานทำเป็นหลักเป็นฐาน แถมหน้าที่การงานก็มักจะดีเป็นพิเศษเสียด้วย เช่น เป็นทนายความ เป็นผู้ตรวจสอบบัญชี หรืออะไรก็ตามที่มีความมั่นคงมากๆ โดยปกติแล้ว คนเลือดกรุ๊ปโอ เป็นคนไม่ค่อยมีจินตนาการเท่าไหร่นัก ความคิดความอ่านตลอดจนการกระทำของพวกเขาจะตั้งอยู่บนรากฐานของความจริงเสมอ คือถ้าตาไม่ได้เห็นมือไม่ได้จับแล้วก็ อย่าหวังว่าเขาจะยอมเชื่อ และคงเพราะเหตุนี้กระมัง พวกเขาจึงสามารถสร้างครอบครัวได้เป็นปึกแผ่น ไม่เหลวเป็นน้ำเหมือนพวกชอบฝันกลางแดด แม้ว่าจะเป็นคนเค็มนิดๆก็เถอะ แต่คนกรุ๊ปเลือดโอก็มีนิสัยโอบอ้อมอารี รักเพื่อนพ้อง เป็นผู้บังคับบัญชาที่ดี เป็นกำลังสำคัญของหน่วยงาน และเป็นที่รักใคร่โปรดปรานของเจ้านาย ส่วนหญิงที่มีเลือดกรุ๊ปโอนั้น ก็เป็นคนที่จริงจังต่อชีวิต และความรัก ยินดีต่อการได้เป็นภรรยาและแม่เพราะเธอมีความคิดที่จะอุทิศร่างกายและวิญญาณเพื่อคนที่เธอรักอยู่แล้ว เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าเข้าใจผิดคิดว่าผู้หญิงกรุ๊ปเลือดโอจะใจง่าย มอบกายให้ใครเชยชมง่ายๆล่ะ ตรงกันข้าม เธอเป็นคนรักนวลสงวนตัว จนบางครั้งถูกหาว่าโบราณคร่ำครึด้วยซ้ำ แต่ถ้าชายที่มารักเธอนั้นมีความเข้าใจและหัวเก่าพอๆกับเธอแล้วก็ เขาจะเป็นคนที่โชคดีทีเดียวล่ะ ที่ได้หญิงที่มีความรักความจริงใจอย่างเธอเป็นคู่ครอง คนกรุ๊ปเลือด เอ บี คนที่มีความไม่แน่นอน เวลาจะให้คนที่มีกรุ๊ปเลือด เอ บี ตัดสินใจอะไรสักอย่าง เขามักจะทำให้เราผิดหวังหรือไม่เข้าใจในตัวเขาอยู่เสมอ ทั้งนี้ก็เพราะคนเลือดกรุ๊ป เอ บี นั้น เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว คิดมาก หรือไม่ก็คิดไกลจนคนอื่นตามไม่ทัน เป็นเหตุให้ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดไม่อาจเดาใจได้ถูก คนกรุ๊ปเลือด เอ บี เป็นคนแปลก เวลาที่ประสบความสำเร็จเขาจะผยองลำพอง โอ้อวดความสามารถของตนไปทั่ว แต่ถ้าพบกับความผิดหวังแม้เพียงน้อยนิด เขาก็จะกลับกลายเป็นคนละคน มิใยใครจะปลอบโยนก็ไม่ยอมคลายความเศร้าโศก ซึ่งนิสัยประหลาดแบบนี้ แม้แต่เจ้าตัวของคนกรุ๊ปเลือด เอ บี เอง ก็ให้คำอธิบายไม่ได้เหมือนกันว่าเพราะเหตุใดกันแน่ และเพราะความไม่เข้าใจตัวเองนี่แหละที่ทำให้บางครั้งก็เกิดปัญหา เช่น เขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์หรือความคิดของตนเองได้ แต่จะอย่างไรก็ตาม คนเลือดกรุ๊ป เอ บี ก็เป็นคนมีใจเมตตา เห็นใจในความทุกข์ของผู้อื่นเสมอ และยินดีเสนอตัวเข้าช่วยแก้ปัญหาให้ แต่การช่วยเหลือของเขานั้นออกจะน่ากลุ้มอยู่สักหน่อย คือเขาจะถือเสียความคิดเห็นตนเป็นใหญ่ สมมุติตัวเองเป็นเจ้าทุกข์หรือเจ้าของปัญหาเสียเอง เรียกว่าถ้าจะให้ช่วยก็ยินดี แต่ต้องช่วยด้วยวิธีของฉันนะ ในด้านอารมณ์นั้น คนกรุ๊ปเลือด เอ บี จัดว่าเป็นบุคคลประเภทอารมณ์รุนแรง รักใครก็รักสุดขั้วหัวใจ เกลียดใครก็เกลียดเข้ากระดูกดำไปเลย แต่ถึงกระนั้น คนกรุ๊ปเลือด เอ บี ก็มีความเป็นอัจฉริยะอยู่ไม่น้อย เพราะเขามีสมองที่ปราดเปรื่อง สามารถประดิษฐ์คิดค้นสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่จะนำชื่อเสียงมาสู่เขาและวงตระกูลได้ แต่คนเลือดกรุ๊ป เอ บี มักไม่ประสบความสำเร็จในการร้องขอใคร กล่าวคือ ถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือสักสิบครั้ง จะถูกปฏิเสธเสียเก้าครั้ง ทั้งนี้อาจจะเพราะคนอื่นเขาเข็ดขยาดในความไม่แน่นอนของแก ก็เลยขี้เกียจพาตัวเข้าไปข้องแวะด้วย ส่วนในด้านของความรักนั้น เนื่องจากคนกรุ๊ปเลือด เอ บี ไม่ค่อยมีความจริงใจต่อเพศตรงข้ามเท่าไหร่ ความรักจึงไม่ค่อยยั่งยืนเท่าที่ควร ก็จบกันไปแล้วนะครับกับกรุ๊ปเลือดบอกนิสัย สำหรับบทความนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับเรื่องกรุ๊ปเลือดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ